คือคือหนุ่มรถไถเนี่ยตอนนี้เขาเขาเรียกว่าเป็นถ้าถ้าเรียกในตามภาษาเขาเรียกว่าเป็นอืมเป็นอะไรเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นเอกเทศอ่ะเอกเทศใช่ไหมไอ้หนุ่มรถไถเดี๋ยวก่อนนะหนุ่มรถไถชื่อช่องว่าอะไรวะ เดี๋ยวนะคะอืมเอกเทศทางด้านของชีวิตของเขาใช่ไหมเอ้ยนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมไอ้ไอ้หนุ่มรถไถไลฟ์สดนะเห็นไหม หนุ่มรถไถไลฟ์สดแต่ไลฟ์สดไม่เท่าไหร่ยังยังคือตอนนี้หนุ่มรถไถยังไลฟ์สดยังไม่ไม่ค่อยปังแต่สักพักเนี่ยเมื่อหนุ่มรถไถเริ่มสร้างคอนเทนต์กับแม่สร้างคอนเทนต์ขึ้นเนี่ยนะคะเห็นไหมเมื่อคืนหนุ่มรถไถเนี่ยเมื่อสร้างคอนเทนต์กับแม่ปุ๊บมันได้ใจแม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีเห็นไหมฮะคอนเทนต์เนี่ยดู ยี่สิบเค กดไลค์เท่าไหร่ไปดูสิกดไลค์เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบสามเค ในหนุ่มรถไถจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแม่แนะนำแม่อ่ะอันนี้อันนี้แม่ผมครับอันนี้น้องผมครับเอา เอฟ ซี กินข้าว เอฟ ซี กินข้าวไหมเอากินข้าว เอฟ ซี นี่แกงโอ้ยสิแกงหอยเนี่ยแกงหอยแกงหอยผมผมไม่ได้ใส่ผมไม่ได้ใส่ใส่ข้าวเบื่อข้าวเบื่อไม่ได้ใส่อืมเห็นไหมมันดูเหมือนแบบโอ้ยมันมันมันไม่มีคอนเทนต์แนวนี้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเคยเห็นคอนเทนต์เอ่อชัยพลหรือยังอ่ะชัยพลน่ะชัยพลแบบทำกับข้าวให้แม่อะไรเงี้ยยังไม่เห็นใช่ไหมทำกับข้าวให้แม่ไปเก็บผักเก็บเก็บเก็บไปกิ้มหอยเก็บหอยเก็บเก็บเก็บไปเก็บผักเนี่ยยังไม่เคยเห็นใช่ไหมชัยพลเราเห็นแต่กินข้าวข้าวข้าวแจ่วปลาร้าใช่ไหมแจ่วปลาร้าอันนั้นน่ะไข่เจียวคนดูหนึ่งล้านวิวใช่ไหมอืมอันนั้นคือตอนนั้นไงชัยพลเกิดมาจากความสงสารถูกไหมเกิดจากความสงสารและอย่าลืมว่าในคดีเนี้ยนะฮะแม่แม่ของชัยพลที่ยังอยู่เนี่ยก็คือความสงสารนะฮะความสงสารแต่อันนี้ด้วยความที่แบบว่าชะตาชีวิตเนี่ยทำให้ตัวของไอ้หนุ่มรถไถเนี่ยนะฮะเป็นอย่างนั้นพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยไอ้หนุ่มรถไถก็เลยใช้ชีวิตนั้นไปอยู่กับแม่นะคะพอจะไปขายผ้าแม่ก็เงินทุนน้อยนะเงินทุนน้อยก็มีโทรศัพท์เนี่ยก็ไปทำคลิปไปทำคลิปเก้านาทีสิบนาทีเนี่ยแล้วไอ้เก้านาทีสิบนาทีเนี่ยนะคะทุกคนเมื่อวานอ่ะฮะเอ่อคนกดไลค์คลิป พันเจ็ดร้อย เริ่มมาแบบแนวพอตอละครึ่งหนึ่งของพอตอเลยนะฮะ พันเจ็ดร้อย คนคอมเมนต์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบกับชาวบ้านกกอกนี่แม่จำลองยายแหลมนี่เด็ดผักแทบตายเด็ดผักหวานบนภูเหล็กไฟกว่าจะขึ้นได้ไม่ถึงคลิปของพอตอเนี่ยคือการลงคลิปนะ เอฟ ซี คือการลงเอ่อการลงคลิปให้ เอฟ ซี ดูอะทฤษฎีของเหน่งเมเดเนี่ยทำไมเหน่งเมเดเนี่ยมีคลิปคนดูหมื่นอัพเพราะเหน่งเมเดเนี่ยจะใช้เวลาในการทำคลิปเนี่ยวันหนึ่งแค่หนึ่งคลิปหรือสองคลิปหรือสามคลิปไม่เกินสามไม่เกินสามเพราะสี่นี่สเปะสปะละหนึ่งสองสามทำอะไรกินอะไรถูกไหมคะนะฮะเพื่อที่ทำให้ตัวเองนั้นเป็นเน็ตไอดอลได้แต่เหน่งเมเดนั้นอิงใครคะอิงพอตออยู่กว่าจะดึงชีวิตตัวเองออกมาได้ แต่เหน่งเมเดย์ก็ยังมีนะผู้ติดตามดังนั้นผู้ติดตามมัน balance กับยอดวิวหรือไม่ ถูกไหมตัวเหน่งเมเดย์เนี่ยนะคะตอนนี้ไม่ balance เพราะยอด sub ทั้งหมด สี่แสน แต่ยอดวิวหลักหลักหมื่นต้นๆแสดงว่าไม่ balance นะคะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึงในการดูยอดของเหน่งเมเดย์ นะคะทีนี้ของยายแตนตอนนี้ ตอนแรกเนี่ยแตนเนี่ยทำคลิปเนี่ยตอนที่ตาพลปิดวาจาแล้วก็มาเปิดวาจาใหม่ๆเนี่ยนะคะ <laughs> เออพวกเธอไม่รู้จักพระเอกกับพระเอกกับพระเอกมาเพื่อพระเอกพระเอกเขาเข้ามาไงนะนะคะตัวของแตนตอนแรกๆเนี่ยคลิปเนี่ยแรกๆเนี่ยเมื่อเดือนอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่การการด่าของของสองของของยังไม่มีการด่ากันมากขึ้นเนี่ย ยอดวิวของแตนเนี่ยนะคะ ในเวลาพวกเธอดูเนี่ยพวกเธอดูแต่การด่าแต่สำหรับพวกเราเนี่ยนะพวกเราจะต้องดูกระแส พวกเรา ช่องพวกเราจะเน้นดูกระแสไม่ไม่ได้เน้นสร้างกระแสเพราะว่านะคะของ ของไอเนี่ยนะคะของชื่ออะไรนะแตนเนี่ยอ่าของแตนเนี่ยตอนแรกเนี่ยที่เรายังชมบอกโหแตนแม่งทำคลิปเก่งว่ะใช่ไหมฮะแตนแม่งทำคลิปเก่งทีนี้นะคะคลิปเนี่ยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ให้ไม่ให้คนเนี่ยไปถ่ายคลิปตัวเองมากใช่ไหมคะลุงพลอ่าตาพลยายนายช่างเนี่ยไม่ให้ถ่ายแต่หลังๆเนี่ยยูทูบเบอร์ก็เริ่มเริ่มถ่ายนายช่างได้บ้างละเนี่ยนะคะมันก็ทำให้เนี่ยยูทูบเบอร์ก็มีคลิปแต่ว่าแตนเนี่ยต้องถ่ายคลิปเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นใช่ไหมคะวันหนึ่งต้องถ่ายคลิปอย่างเยอะเลยวันหนึ่งเนี่ยนะคะทั้งสองช่องของเขาเลยนะเขาต้องถ่ายคลิปเยอะเพราะตอนนี้ผลิตภัณฑ์เขาไม่ได้ขาย ไม่ผลิตภัณฑ์เขาไม่ได้ขายเนี่ยเขาก็ต้องมาเน้นในการทำคลิปใช่ไหมคะในการไลฟ์สดนิดหน่อยไลฟ์สดเยอะก็กลัวเป็นประเด็นถูกไหมล่ะอืมนั่นแหละพอไลฟ์สดเยอะเขาก็กลัวเป็นประเด็น ทีเนี้ยตัวของหนุ่มรถไถเนี่ยนะคะหนุ่มรถไถเนี่ย ถ้าเขาถ้าเขาถ้าถ้าเขาไลฟ์อย่างเดียวเนี่ย ยอดเขาจะไม่เยอะเพราะว่าหนุ่มรถไถไลฟ์เนี่ยมีข้อเสียก็คือในการอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ใช่ไหมคะเขาอ่านคอมเมนต์ยาก แล้วก็สองถ้าเขาอ่านคอมเมนต์ได้ มันก็จะเป็นอะไรที่ดีแต่เขาอ่านคอมเมนต์ไม่ได้นี่คือข้อเสียของเขาดังนั้นถ้าเขาจะเริ่มจากการจากการไลฟ์นะคะเขาจะไม่ได้ แต่ถ้าเขาเน้นจากการทำคลิปโดยคลิปนั้นจะต้องมี มีมีมีคนที่คอยคุยและสนทนาซึ่งกันและกันมี activity ไหมคะ activity ถ้าจะเป็นคนอื่นเนี่ยมันจะไม่มันมันจะไม่มันจะไม่ work เท่ากับ activity ที่เรามีกับแม่ ถ้า activity ที่เรามีกับเมียมันก็อีกแบบหนึ่งถ้า activity ที่เรามีกับลูกมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคือคนจะเริ่มสนใจว่าเขาจะไปอยู่ยังไงเขาจะกินยังไงหลังจากที่เขาได้มีการการการแยกแยกออกไปคนก็จะสนใจตรงนี้ไงว่า เมื่อเมื่อหนุ่มรถไถเนี่ยเขาแยกตัวออกไปเขาจะเป็นยังไงวะ ช็อตแรกสิ่งที่ทุกคนเห็นก็คืออ้าว บ้านหนุ่มรถไถมันไม่ใช่มีเพียงบ้านของของลุงพลกูหลังเดียวนี่หว่าใช่ไหมคะอ้าวมันไม่ได้เป็นบ้านลุงพลนี่ คือความจริงแล้วนะคะทุกคนในหมู่บ้านกกอกทุกคนหลังแรกๆสมัยแรกๆไม่ได้มีบ้านหลังไหนรวยมากกว่าใครเลยนะคะไม่มีใครเลยบ้านแต่ละบ้าน คือคนบ้านกกอกเดิมทีเขาก็เป็นคนบ้านๆไม่ได้มีใครร่ำรวย แต่พอมีคดีปุ๊บก็อย่างอย่างอย่างบ้านของเบ้นกกอกเนี่ยก็ทำทำคอนเทนต์กันอยู่แล้วก็มีอะไรคะทุกคนก็มีมีบ้านมีต่อเติมชั้นล่างขึ้นมาใช่ไหมคะก็ทุกคนอะนะคะทุกคนก็จะมีการต่อเติมชั้นล่างที่เป็นยูทูบเบอร์ที่แนวแบบสายฟ้าแม้แต่ตาพลแม้แต่ชัยพลยังมีรั้วอันลอย นะชัยพลยังเป็นรั้วอันลอยเลย <laughs> เอานะชูอยู่นี่ไงนะชูอะนะคะบ้านของชัยพลยังเป็นรั้วอันลอยเลยใช่ไหมซึ่งรั้วอันลอยแพง ชาวบ้านกกอกหลายคนเขาไม่มีรั้วด้วยซ้ำ นะฮะมันก็เป็นอย่างนี้ไงแต่ตอนนี้คือชัยพลเขาก็เริ่มเริ่มมีเงินมีทอง แต่เมื่อพอหนุ่มรถไถไปนั่งทำคอนเทนต์อยู่ตรงโน้นปั๊บคนเริ่มเห็น พอคนเห็นปุ๊บเฮ้ย ไอ้คนมันมันจะคนไทยมันจะอีหลอบเดิมเลย เฮ้ย หูย ขนาดนี้เหรอวะ อืม โหแบบคนจะสงสาร คนสงสารคือความจริงแล้วตัวของรถไถเขาไม่ได้ต้องการโชว์ให้ว่าเขาน่าน่าสงสารฉันรู้นะฉันรู้สไตล์ว่าเขาไม่ได้ต้องการโชว์หรอกว่าฉันคือผู้ชายที่น่าสงสารเขาไม่ได้ต้องการโชว์หรอกแต่คอนเทนต์ที่ทำเนี่ยพอมันไปเห็นคอนเทนต์คือไปเห็นคอนเทนต์ตรงนั้นปุ๊บเนี่ยทุกคนพอคือมันไม่มีคอนเทนต์จะทำ จะไปทำอะไรล่ะในเถียงนาก็ไม่ไปไถไถนาให้ทุกคนดูทุกคนจะดูไหมอ่ะนะถ้าสมมติเขาไปไถนาให้ทุกให้ทุกคนดูทุกคนจะดูไหมตั้งกล้องไว้แล้วก็ไปไถนาอย่างนั้นเหรอคนไม่ดูเนี่ยคนไม่ดู ตั้งกล้องไว้แล้วไปหาปลา คนไม่ดู ดังนั้นทุกทุกอย่างมันจะมีการจับผิดจับเอ่อลองผิดลองถูกเอาตั้งกล้องไว้แล้วไปดายหญ้าไปเอาหญ้าให้วัวงั้นเหรอไม่มีใครดู นะไม่มีใครดูแล้วคอนเทนต์ไหนอ่ะ มันจะต้องมีคอนเทนต์ที่มีตัวละครสักหนึ่งตัวละครสิ เอาน้องชายไหมถ้าเอาน้องชายมาเป็นคอนเทนต์ก็คงเด็กหนุ่มๆอ่ะ มันไม่มีมันมันไม่ใช่ story นั่นหนุ่มรถไถเนี่ยนะว่าฉลาด <laughs> นี่ฉลาดแล้วนะเริ่มแล้วนะ แม่ แม่แล้วแม่แม่วางตัวดีด้วย แม่แม่วางตัวดีด้วย เพราะอะไรคะ เมื่อวานอีแม่ใส่ชุดสวยเลยวันแรกแม่ก็คงไม่ได้นัดแม่เนาะนะคะวันแรกไม่ได้นัดแม่แม่เขาก็แบบไอ้ที่ว่าไปล้างเท้าแม่เขาก็ผมแบบ อย่างเงี้ยเนาะสุมาตัวเจ้าเออหนูไม่ได้ว่าคือหนูก็วิเคราะห์ของหนูเนาะผมเขาก็ได้อย่างเงี้ยนะแต่เมื่อวานคุณแม่มาแบบ แบบคุณแม่มาแบบผมเผ้าคุณแม่ใส่น่ารักแต่ความจริงคนบ้านๆเขาไม่ได้ใส่อย่างนั้นหรอกแต่เขาเขาเรียกว่ากาลเทศะ เออแล้วก็พูดแบบเฮ้ยเขาไม่เขินกล้องที่เขาไม่เขินกล้องเว้ย ตกใจจันสีมีโฆษณาข้ามด้วย ว้ายจริงเหรอนะคะอันนี้มันเป็นไลฟ์ YouTube ครั้งแรกในในในคอมหนูไงเออทีเนี้ยปุ๊บโอ๊ยผมผมไม่ได้สระเนี่ยนี่มามาคะเออทีนี้แล้วปุ๊บเนี่ยคนให้ความสนใจละคนเริ่มสนใจละคนเริ่มอยากเห็นแม่ อันนี้ความรู้สึกที่ที่ฉันดูนะคนเริ่มอยากเห็นแม่เขาแล้วว่าเมื่อเขามี activity กับแม่เนี่ยมันความสัมพันธ์เขาจะเป็นยังไงใช่ไหมคนคนก็จะเริ่มสนใจ ทำกับข้าวเช้ากลางวันเย็นเนี่ยเขาจะกินข้าวยังไง อ่ะพาแม่ไปซื้อของยังไง แล้วฉันไปเห็น เอฟ ซี เนี่ย ตอนตอนไลฟ์เนี่ยตอนไลฟ์มันก็มี เอฟ ซี ถามตลอดว่า ทำไมไม่เปิดสติกเกอร์นั่นคือเขาทุกคนเริ่มเห็นความสงสารว่า คืออยาก support เข้าใจนะคะว่าหลายๆคนบอกเฮ้ยบางครั้งเขาก็ไม่ใช่คนดีเนาะเพราะว่าเขาน่ะเอ่อนอกใจมีภรรยาของเขา แต่บางครั้ง คือตอนเนี้ย คือเขาก็เป็นพ่อของคนถูกไหมเขาเป็นพ่อของคนเขาเป็นพ่อของลูก นะคะแล้วตอนนี้คือเขาก็กำลังรับกรรมที่เขาได้กระทำถูกไหมคะทุกคนต้องแยกแยะรับกรรมที่เขากระทำเมื่อเขารับกรรมที่เขากระทำเนี่ยสิ่งหน้าที่สิ่งหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องหาเงินนะคะเขาต้องหาเงิน เมื่อเขามีโอกาส เมื่อมีโอกาสคืออะไรคะทุกคนโอกาสคืออะไรโอกาสคือเมื่อเขาเป็นคนที่สังคมรู้จักโซเชียลรู้จักเนี่ย ถ้าเขารู้จักว่าเขาจะต้องทำทำอย่างไรที่จะหาได้เนี่ยเขาเห็นฉันก็เห็นเขาลองผิดลองถูกเนาะเปิดเพลงเอยอะไรเอยมันก็ไม่มีคนดูเนาะไม่มีคนดู เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็น่าจะลองผิดลองถูกชีวิตของเขาได้ได้ละ หลังจากพอวันนั้นที่ไปล้างเท้าแม่เนี่ยมันก็เป็นจุดเปลี่ยนที่แบบว่าทำให้คนเนี่ยดูคลิปนั้นชนิดที่แบบปังปุริเย่ พอปังปุริเย่แล้วปุ๊บเนี่ย นะเขาก็ได้ลองผิดลองถูกด้วยการเริ่มทำคลิปละ ทำคลิปเขาก็ทำแค่สามคลิปจริงๆนะเพราะเขาทำทำสามคลิปเนี่ยกลายเป็นคลิปของเขานั้นมันปัง ปังแล้วก็คลิปมันมีการพัฒนาไป เพียงแต่คุณภาพของกล้องมือถือของเขาอะ คุณภาพของกล้องมือถือเขาตอนนี้เปิดเพลงอยู่เออถ้าเปิดเพลงเงี้ยมันไม่ได้ไงคือข้อเสียของเขาคือเขาอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ไงมาดามลาเต้เขาอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ อ่านเดี๋ยวว่าว่าลาเต้ไปเขาจะบอกว่าอ๋อคุณลาเต้มาใช่ไหมคะคือเขาจะจำที่รูปไงนะคะเขาจะจำที่รูปนะคะไอ้ที่เขาบางครั้งที่นั่นนะคะเขาแต่สักสักสักอีกหน่อยเขาจะมีความมั่นใจในตัวเองแต่เราแต่เขาจะพัฒนาตัวเองตรงนี้ได้ได้มากน้อยแค่ไหนคือเวลาทำคอนเทนต์เนี่ยมันจะต้องคิดแต่ถ้าเขาทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆเนี่ยก็เหมือนแตนไงแตนตอนนี้ทำบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยแตนเริ่มเก่งแล้วนะ เจแตนเก่งแล้วนะทำคลิปได้ทำปกได้ด้วยนะแต่อนามัยยังไม่ทำปก เพราะว่าอย่างมือถือของอนามัยเนี่ยภาพที่มันเห็นเนี่ยเอ่อหนุ่มรถไถหนุ่มรถไถอนามัยก็ หนุ่มรถไถเนี่ยหนุ่มรถไถเนี่ยก็คือมือถือน่าจะเป็นมือถือที่ที่เอ่อ เขาคงไม่ใช่ราคาคือการทำคลิปน่ะมันจะต้องใช้มือถือหนึ่ง Samsung Samsung แบบ S ตระกูล S ถูกไหมฮะตระกูลตระกูล S S ยี่สิบสาม ยี่สิบสองถ้าตระกูล S ก็เหมือนยายแตนไง อ่ายายแตนแต่เออฉันไปดูเธอเต้นมาอยู่ตะกี้เนี่ยอ่าอะไรนะช่องแฉยันไอไม่ใช่ช่องแฉช่องอะไรนะนั่นน่ะเธอเต้นเพลงตะกี้เธอไม่ติดแดงเหรอเออนั่นน่ะเกิดจากการสร้างความสงสารอ่าทีนี้ไม่ไงพี่แม่โจบัสเซียแต่ว่าความสงสารตรงนั้นมันก็จะไม่เหมือนความสงสารของชัยพลมันคนละความสงสารอีกล่ะ นะคะมันคนละความสงสาร อันนี้ก็คือของชัยพลเนี่ยเป็นความสงสารแต่เป็น story เรื่องราวของคดี แต่คนนี้ไม่ได้มีเรื่องราวของคดีแต่มีเรื่องเรื่องของนิดนึงถูกไหมคะนิดนึง แต่อันนั้นเราไม่ขอวิพากษ์นะ วิพากษ์นะคะ นั่นเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา เราจะไม่พูด เราจะพูดถึงว่าเรื่องของการทำคลิปนะคะ เมื่อพอการทำคลิปเนี่ย ตัวของผู้ทำคลิปเนี่ย ทุกวันเนี่ยเขาต้องคิดนะ ถ้าเขาเก่งแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันจะเป็นคลิปหมดเลย ถ้าเขาเก่งแล้ว ถ้าเขาเริ่มมี เอฟ ซี เนี่ย คือ คือ คือถ้าเขาเริ่มมี เอฟ ซี เนี่ย เอฟ ซี เริ่มติดตามเนี่ย เอฟ ซี จะดูทุกอย่างที่เขาทำนะคะ คือเขาต้องคิดเนี่ย คือเริ่มใหม่ๆเนี่ยมันจะตะกุกตะกัก เขาก็ต้องเริ่มคิดแล้วว่าเรา <chuckles> สอสุรี เขาต้องคิดแล้วว่าวันนี้เขาต้องทำคอนเทนต์อะไร แล้ววันนี้เขาเว้นวรรคไปหนึ่งวัน เอฟ ซี ที่รอคอยการทำคลิปของเขาเนี่ย ก็จะรอ จะรอว่า เอ๊ะ พรุ่งนี้หนุ่มรถไถจะลงคลิปอะไรนะ แล้ว เอฟ ซี พอตอ ทำไมถึงเรารู้ว่าเป็น เอฟ ซี พอตอ บางครั้งเราก็ต้องคลิกเข้าไปดู ที่เราไม่รู้จัก แล้วก็คลิกเข้าไปดู เอ้า คนนี้แม่งติดตามพอตอ <laughs> ติดตามตระกูลพอตอหมดเลย ตระกูลเราไม่มีเลยนี่หว่า อะไรเงี้ย สงสาร มันคือความสงสาร เพราะว่ามันเป็นสตอรี่ที่เขาอยู่กับแม่ของเขาไง อยู่กับแม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทำกับข้าว ไม่ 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 ไม่มีเตาแก๊ส ใช้ฟืนอะไรอย่างเงี้ย เนาะ เออ บ้านไม่มีอะไรเลยสักอย่างเนี่ย อ่า อ่า